สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ ขออัปเดตเกี่ยวกับความคิดเห็นของทางคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์นะคะได้โพสต์ข้อความบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยวางแผนภาษีหรือว่าการโกงภาษีกันแน่ จะวางแผนภาษีหรือจะโกงภาษีมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ด้วยคำว่าจริยธรรม เรื่องพวกนี้เนี่ยสอนกันไม่ได้เสียด้วย แม้ว่าจะมีกฎหมายมีระเบียบควบคุม แต่คนเนี่ยมันก็มีเจตนาในการจะโกง ก็แบ่งหน้าที่กันทำ หลีกเลี่ยงเงินที่สมควรจะจ่ายให้กับรัฐถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ไม่ยอมจ่ายแม้แต่บาทเดียว กรมสรรพากรได้บอกตามแนววินิจฉัยในกคศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งทับศูนย์สองเก้าแปดห้า ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หากคณะบุคคลที่ได้ที่ดินมาพร้อมกัน ขายในเวลาพร้อมกัน ให้ผู้ซื้อบริษัทเดียวกัน ต้องเสียภาษีในนามห้างหุ้นส่วนสามัญ ไม่จดทะเบียน หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล ก็ไปอ้างว่าได้มาไม่พร้อมกัน ทั้งที่แต่ละคนได้ที่ดินมาจากการแบ่งคืนให้ผู้ถือหุ้น หลังจดทะเบียนเลิกบริษัทประภัยทรัพย์ ในวันเดียวกันก็คือ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่แกล้งทยอยกันมาโอนรับกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินทีละคนติดต่อกันทุกวัน สิบสอง วัน พอตอนจะขายให้กับแสนสิริก็แกล้งมาโอนให้แสนสิริคนละวัน เพื่อให้ดูเหมือนว่าต่างคนต่างได้มา และต่างคนต่างขายไป ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกัน ทั้งที่เป็นที่ดินแปลงเดียวกัน ไม่ได้แบ่งแยกโฉนดกันเลย จะได้ไม่ต้องเข้าหลักเกณฑ์ ห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน หรือคณะบุคคล คนเป็นทนายความอย่างคุณนรวิทย์ แถมยังเป็นผู้สมัครสสด้วย หากคิดจะเติบโตรับใช้ชาติบ้านเมือง ควรที่จะมี ควรที่จะมีการบอกกล่าว คนที่ทำแบบนี้ว่ามันไม่เนียน เป็นการตีความกฎหมายแบบศรีธนญชัย กฎหมายต้องดูที่เจตนา ยิ่งคนเจตนาหลบเลี่ยงภาษี ก็ยิ่งชัดเลยว่าไม่บริสุทธิ์ โจรใส่สูทในการปล้น มันไม่ได้เอา ปอ ปืน มาจ่อปล้น แต่จะใช้กฎหมายในการปล้นแทน ผู้ใช้กฎหมายทุกท่านจะต้องแบ่งแยกให้ได้ในเส้นบางๆ ที่มีผลต่างกันมหาศาลว่า มันไม่ใช่เป็นการวางแผนภาษี แต่นี่เรียกว่าการโกงภาษีชัดๆ คนที่เป็นนายทุนมีเจตนาในการหลบเลี่ยงกฎหมายจะทำให้รัฐนั้นสูญเสียรายได้ไปถึง ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทแบบนี้ น่าไว้วางใจเหมาะสมให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหรือไม่ ไม่ใช่หนีเสือปะจระเข้ ประชาชนคนไทยตัดสินใจเองได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของคุณชูวิทย์ แต่ก็มีข่าวออกมานะคะว่าทางคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยตอนนี้ก็ได้มอบหมายให้กับทางทนายวิญญัติชาติมนตรี ทนายคนเสื้อแดง ซึ่งก็เป็นทนายที่มีความสนิทชิดเชื้อในพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว ก็น่าจะได้รับมอบหมายให้ไปฟ้องร้องคุณชูวิทย์วันที่ เจ็ด สิงหาคมเวลาประมาณ สิบนาฬิกา ก็ต้องมาติดตามกันตอนต่อไปว่าคุณชูวิทย์นั้นเนี่ยจะยังยืนยันยืนหยัดในการเปิดโปงข้อมูลเอกสารที่อ้างว่าเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาเลยว่ายืนยันเลยว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยจงใจในการที่จะเลี่ยงภาษี ไม่ได้เป็นในลักษณะของการวางแผนเรื่องภาษีแต่อย่างใด ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่มีการฟ้องแล้วเนี่ยคุณชูวิทย์ยังจะสามารถที่จะปฏิบัติการต่อไปได้หรือไม่ หรือว่าก็คือต้องระงับการแถลงการหรือว่าการเปิดโปง ก็ต้องมาติดตามกันตอนต่อไป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังข่าวสั้นของมี่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ